lúc hang nó, này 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 này, để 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 đi đu đi, này lục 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 lục, lục đi hัว nó này, lục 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 lục, này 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 này, ma này này ma này này, ô ma này này, lục đi lục đi, này lục lục này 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 này, nhìn lục như thế này như thế này như thế này, này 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 này, này như thế này, câu ấy mình câu càng này, à, cầu đi. เั่นเดินเดนเดนเดินนอย่าไปนะอย่าจับหางนะนนนนมันกัดแล้วเห็นไจับหางมันนะลูกไปเคียวมันกาอย่ามันจานจับดีๆอย่าไปทำมันเสียอารมณ์นั่นนั่น น้าแล้สวัสดีป้าแววก่อนสวัสดีครับป้าแววแล้วป้าแววนู่นไหมเหมือนกันไหมสวยเหมือนกันเปล่าแมวแมวแมวแล้วมาเชื่อถุกทอง